สวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 13นะครับแอดยิมแอดแตงโมครับแอดไอได้เดินทางมาบ้านเมยครับตำบลดงลิง ครับอำเภอกมราไสยจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นครับมีงานนะครับงานบุญถือว่าบุญก็ได้ครับแม่ครู่หอมหวนนะครับเฮ็ดผ้าป่านะครับ มานะครับ หรือว่าหมอรำเอาหมอรำสามสไตล์นะครับมาลงทาง ครับวัด บ้านเมยนะครับตำบลดงลิง อำเภอกมราไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับFC ครับนี่เป็นศาลานะครับที่ แม่ครู่ครับเพิ่นอยาก สร้างซอยนะครับอยากสร้างซอยเห็นเพิ่นมุงหลังคาจังซี่ล่ะ ครับแม่ครู่เพิ่นคืออยากเฮ็ดบุญนะครับ ครับมาครู่ก็เลย พาทีมงานหรือว่านำลูกศิษย์นะครับมา กับ ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ทาง หอหรือว่าศาลลำลึกนะครับ อดีต ราชินีลูกทุ่งนะครับหมอรำฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะนะครับผม ครับเป็นลำลึกแตงโมกำลังจ่องเลยครับแตงโมครับ วันนี้จากเลขธูปเสี่ยงทายนะครับที่แอดยิมจุด ให้แตงโมคนแล้วเดี๋ยวแอดยิมไปทายเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผมเป็นบรรยากาศแอดยิมกระทายบรรยากาศรอบๆ ศาลลำลึก อดีตดา ครับ ราชินีลูกทุ่งครับหมอรำนะครับฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะ ครับเป็นบรรยากาศได้ยิ้มไทยเบิ่งนะครับเนาะ ครับ ครับผม ครับมาฮอดช่วงบ่ายสองกว่าๆครับผมแอดยิมกับแตงโมมาถึงนะครับเนาะ ครับเป็นวัดใหญ่นะครับวัดใหญ่ ครับผม อันนี้เป็นบ้านเกิดเมืองนองของคุณแม่ฮันนี่นะครับเด้อครับศรีอีสานเดี๋ยวยิมขออนุญาตคุณแม่ทายให้ FC เพิ่นได้เบิ่ง นะครับ ศรีสะเกษFC ก็ได้ไปนะครับได้ไปแล้วนะครับแม่ครูพาไปสองเทื่อแล้ว บัดนี้แม่ครูเพิ่นอยากมา ครับทั้ง บ้านเกิดของคุณแม่ฮันนี่นะครับ มา ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ นี่ด้านหลัง ครับด้านหลังสวยงามครับผม ครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาFC ท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม ครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมไปเบิ้งทายเด็กทูบให้เนาะครับแตงโมเป็นไง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ครับ ที่แอดยิมบัตร ครับ นี่นะครับเด้อเลขธูปเสี่ยงทาย ครับที่แอดยิม ครับจุดขอโชคมื้อแลงเนาะครับท่านใดสิไปก็ให้สามัคคีกันนะครับเด้อมื้อแลง ครับท่านใดสิไปครับแอดยิม ครับก็ให้สามัคคีกันครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ 2 ทุ่มครึ่งหรือว่าแล้วแต่ FC นะครับที่มักส่วงเวลาใดครับ7นะครับ705นะครับ705นะครับเด้อ ครับก็เบิ่งดีๆพิจารณาครับ เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเป็นเลข6ล่างๆนี่แหละ แม่ฮันนี่เพิ่นลบบอกที่เพิ่นยังไง3ตัวเขียน705ครับ FC ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆเดินทางออกบ้านแต่มื้อเช้านี่แต่ 4 โมงเช้าเลยเนาะแตงโม ครับเดินทางมาแล้วครับเนาะเพื่อมาถ่ายคลิปให้ FC ได้เบิ่งเห็นแล้วครับ ครับ FC ที่เดินทางมาเนาะครับเนาะก็พิมพ์เข้าไปครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกมราไสยครับ ตำบลดงลิงเนาะครับแล้วก็บ้านเมยเนาะครับมาถึงที่ให้เนาะครับครับผมเป็นบ้านเกิดเมืองนองของ คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ครับนี่มีหยังเนาะบัดนี้เนาะโอ้มีไข่โอ้เอ็ดเยแตงโมเอ็ดเยี่ยมจะหยิบไข่ ไทยให้ยิ้มจักบาทนี่เห็นไข่แล้วบาทนี่ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเอ็ดยิ้มจะอธิษฐานครับหยิบไข่เนาะครับเนาะ ครับพอดีแม่ครู่ปู่ว่าที่หยิบไข่ตัวทันมีดีตัวครับเอ็ดยิ้มลืมซองเบิ่ง ครับ เดี๋ยวเอ็ดยิ้มสิอธิษฐานครับขอแม่ฮันนี่นะครับเนาะครับหยิบไข่ สาธุสาธุด้วยแม่เด้อ เอาวันที่ใดแตงโม
ค่ะ
เอาหมูแรงเนาะ
ค่ะ
ครับหมูแรงเด้อแม่เด้อเล่าสามัคคี สาธุสาธุ2 ทุ่มครึ่ง สามตัวนะแม่เนาะเขียนก่อนแม่ ลูกที่หนึ่ง สอง
อืม
สองนะครับเด้อ
จ้ะ
ลูกที่หนึ่งเป็นสองนะครับ ลูกที่สองนั่นไหนเด้อ ที่สองเป็นแปดแตงโม
ค่ะ
แปดครับ ลูกที่สาม เป็น3
ค่ะ
อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
แตงโม ใส่ให้ FC เพิ่นเบิ่ง อันนี้เป็นไข่เสี่ยงโชคนะครับเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทาง ครับเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อ ครับหยิบไข่เสี่ยงโชค283ครับก็มักมาดีกันเด้แต่แตงโม283ครับอันนี้เป็นเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับที่ แม่ฮันนี่นะครับเพิ่น ประทานโชคให้ครับได้เบิ่งแล้วก็คอยโชคๆมันๆแตงโมกำลังจ้องอีกแล้ว ครับ ครับเป็นบรรยากาศเนาะครับ ครับ อยู่ด้านหน้าเนาะครับศาลแม่ฮันนี่ครับผม ครับอย่างสวยงามครับเป็นราชินีลูกทุ่งนะครับ ราชินีหมอรำ ครับ705นะครับ705ได้ครับเด้อครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ ตานะครับ องค์ปู่ชีปะขาวที่นำพาลูกหลาน นะครับที่ได้เดินทางมาครับมีบุญมีวาสนาได้เดินทางมาบ้านเกิดเมืองนอนของคุณแม่ฮันนี่ครับสิได้มา ร่วมสร้างบุญนะครับแม่นบ่แตงโม ครับด้วยบารมีของ แม่ครูหอมหวนนะครับพร้อมกับ องค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตา สิ มา ซอยสร้างนะครับ นี่ครับศาลานะครับที่แม่ครูเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากซอยมุ่ง ครับทั้งๆที่เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องหยังดอกแต่ว่าแม่ครูเพิ่นอยากเฮ็ด บ่เฮ็ดมันบ่แล้วคือบ่คือสิบ่แล้วนี่ล่ะ ก็คือเพิ่นก็มีจิตสัมผัสคือว่าแม่ฮันนี่นี่ อยากให้ซอยจังซี่นะแตงโม
ค่ะ
ครับแม่ครูก็เลย แม่นงวดที่ผ่านมาเนาะครับมันสิได้โชคบ่หลายแต่แม่ครูเพิ่นก็ เป็น ภาพอยากมาสร้างอยากมาเฮ็ดแม่แตงโมครับก็พานำพาลูกศิษย์เนาะครับได้มาเฮ็ดมา มื้ออื่นมีหมอลำคณะใหญ่เด้ ครับมีนักร้องดังมาพร้อม คืออาจารย์สมจิตบ่อทองพร้อมกับแม่ครูหำหวนเนาะครับนำทีมงานหมอลำสามสไตล์ครับช่วง2 โมงเช้า เริ่มตั้งแต่2 โมงเช้าฮอด คุณเนตแตงโมฮอดบ่าย 2บ่าย 2นะครับเนาะ ครับแล้วก็มีโรงทานเนาะครับโรงทานที่แกงแอดยิมมาครับก็มี คุณแม่มัชฌิมาบ่ ครับเพิ่นสิเฮ็ดผ้าเนาะครับผ้ามา เฮ็ดโรงทาน200ผืนจังซี่ล่ะครับอาจจะเป็นผ้าเช็ดหน้าจังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะพร้อมกับ คุณแม่ตื้นเนาะครับตื้นขนมหวานครับบอกให้แอดยิมบอกแม่ครูเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดผัดไทยว่าซั่นมา ให้แจกทีมงานวางสิละครับแจก FC พร้อมเนาะครับขอขอบคุณขอบคุณ FC นะครับแล้วก็ FC ก็สิมาร่วมบุญมากมายครับก็ขอมื้อแลงนะครับเลขธูปเสี่ยงทายที่แอดยิมจุดขึ้นก็ขอให้ FC ได้โชคได้หมานนำนะครับให้แม่ฮันนี่นะครับศรีอีสานนะครับ ครับประทานโชคให้นะครับให้ลูกหลานได้โชคได้หมาน 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะครับผู้ใดสิไปนำก็สามัคคีกันเด้อครับเด้อครับสามัคคีกันเมื่อเช้านี้แอดยิมจุดอยู่ไอ้ หอปูเฮาได้ตัวใดก็แตงโม จุดอยู่หอปู ห้า แม่นบ่ ห้าเท่าใด แอดยิมก็ลืมเนาะครับเนาะครับ509บ่ข้างเท่าไหร่วะแตงโม ครับ
370ค่ะ
เออสามสาม
370หรือว่า379
ครับ379ครับ379นะครับหรือว่าแม่แตงโมว่าเป็น370 379นะครับจุดอยู่หอปูชีพขาวก่อนออกมาเนาะครับแต่ว่าอยู่นี่นะครับได้7 6 705 705นะครับอยู่ศาลแม่ฮันนี่เฮาก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเลขถูกก็มีเขามีหลุดนะครับเฮาก็บ่ว่าเป๊ะๆตลอดไปเนาะแตงโม ครับสำหรับแอดยิมจกลูกบอลเสี่ยงโชคนะครับลูกแรกก็เป็น2ครับลูกที่2ก็เป็น8ลูกที่3ก็เป็น3นะครับเนาะ283ครับผม มื้ออื่นปู่ตาเฮาก็จะมาจกนี่แหละแตงโม ครับจกให้โชค FC เนาะ ครับอ่ะโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ